ปังฉุดไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับนักธุรกิจสาวคนเก่งคุณอัชราพร ภู่ทอง CEO PK Cosmetic ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารเสริมภายใต้แบรนด์ PK การันตีและบอกต่อทั้งออฟไลน์และออนไลน์ พร้อมวางการตลาดจัดเต็มส่งออกสินค้าแบรนด์ไทยไปยังตลาดโลก ทุ่มงบให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ล่าสุด ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Best Product of the Year 2024 ด้วย
พี่ปาล์มนะคะ อัชราพร ภู่ทองค่ะ เจ้าของแบรนด์ PK Cosmetic หรือ PK Premium Serum นะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของพี่ปาล์มเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้รับเกียรติกับรางวัล Best Product of the Year 2024 ปีนี้ค่ะ ก็มันก็เป็นความสำเร็จนะคะ จากที่ปาล์มตั้งเป้าหมายไว้เล็ก ๆนะคะ แต่ตอนนี้ก้าวมาถึงระดับนี้ปาล์มรู้สึกความภาคภูมิใจมากค่ะ และสินค้าก็กลับมีคนกลับมาซื้อซ้ำเพราะของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีสารสกัดอันตราย คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยใช้เองทุกตัวค่ะที่เด่นเลยนะคะคือเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็กาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้าง คุมหิว แล้วก็ไม่ให้เราหิวระหว่างวัน แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด คนเป็นเบาหวานความดันทานได้นะคะ แล้วก็กันแดด กันแดดจะช่วยคุมมันเหมือนกับรองพื้นเลยค่ะ สบู่ก็กลูต้าล้างหน้าหน้าใสเลยประมาณนั้น ภูมิใจค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าจะยังไงอะเหมือนเราจะได้หารายได้ช่องทางรายได้ให้ทุกคนมีรายได้เสริม เป็นรายได้เสริมของทุกคนและเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคน มีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งเข้ามา แล้วก็เป็นสินค้าที่มั่นคงหนึ่งอันดับแรกที่โปรเจกต์ที่ปามวางไว้นะคะ คือหนึ่งอยากให้อยู่ในท้องตลาดโดยที่ว่า ไม่ได้มาแป๊บเป็นสินค้าตามกระแสไม่ใช่อะไรประมาณนั้นค่ะใช่ตอนนี้ตลาดต่างประเทศติดพี่ปามมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ไปตุรกีเยอรมัน ใช่ค่ะ และตอนนี้กำลังหา ช่องทางส่งไปซาอุอยู่ ทีนี้ปานจะมีตัวแทนนะคะ ตัวแทนคือตัวแทนกรุงเทพก็จะมีน้องอันนะคะ กับพี่โจนะคะ อันนี้คือตัวแทนกรุงเทพตัวแทนหลักนะคะ แล้วก็จะมีพี่แจนนะคะ คือเขาจะดูแลส่วน product ปริมณฑลกรุงเทพใช่ค่ะ จะให้เขาดูแลเพราะปานจะไม่ปล่อยสินค้าซี้ซั้วใช่ค่ะ เพราะว่าจะให้มีรายได้กระจายกันทุกพื้นที่ประมาณ
ครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีครับที่เพื่อนๆพี่ๆนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์และสนใจในแบรนด์ของเราครับทางการตลาดของเราปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะขยายตัวไม่ต่ำกว่า 20% เป็นอย่างน้อยนะครับผมแล้วก็จะเปิดตลาดทางประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนให้มากขึ้นครับแล้วก็ทางภาคต่างๆ ก็เดี๋ยวเราจะ รับตัวแทนเพิ่ม จะรับระดับภาคแล้วก็ลงมาเป็นจังหวัดนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้ตัวแทนจะซ้ำซ้อนกันจนเกินไปนะครับผม
ค่ะดีใจมากค่ะที่ได้มาในวันนี้ค่ะภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจกับเจ้าของแบรนด์ค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จค่ะก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนของ PK ค่ะมีความสุขค่ะดีใจค่ะ
ค่ะเข้ามาร่วมนะคะสิน ค้าของปาล์มนะคะ ขายได้กำไรดีสินค้าผ่านมาตรฐาน แล้วก็เป็นสินค้าที่ว่าราคาจับต้องได้ค่ะ ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ตัวแทนทุกคนนะคะ ถ้าเข้ามาร่วมทำกิจกรรมของเป็นตัวแทนของปาล์มถ้าปาล์มบอกได้เลยว่า ปาล์มจะดูแลตัวแทนอย่างดีเลยนะคะ เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะรายละเอียด Facebook ส่วนตัวนะคะ ของอัชราพร ภู่ทองนะคะ แล้วก็ทาง TikTok Shopee Lazada มีหมดแล้วนะคะ แล้วก็เฟซเพจนะคะ PK Cosmetic ค่ะ